ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาวไอร์แลนด์กันด้วยนะครับ วันนี้เราเข้ามาอยู่ในเกม Last Day นะครับ มาครับคนดูอย่างแรกเราต้องหาที่สร้างบ้านกันก่อนนะครับ มาผมก็เลือกทำเลสร้างบ้านที่ airport นะครับคนดู แล้วก็สร้างบ้านตาม quest ไปก่อนนะครับคนดูต้นเกม โอเคครับคนดูเราก็สร้าง quest ตามลูกซองละเหมือนว่าด้านหน้าจะมีตัวนะครับคนดูยืนเก็บอยู่ นี่เขาเห็นผมแล้วนะครับ นี่เขายิงผมจะตายแล้ว นี่ผมให้เป็นเม็ดเดียวนะครับคนดูร่วงเลย โอเคแล้วก็ได้ quest ระเบิดมาละ ของอย่างเยอะเลยครับคนดูดูดิ โหสุดกระดูก ไปครับคนดูเก็บของกัน โอเคแล้วเข้ามาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยอย่างปลอดภัยนะครับ นี่เราก็ของเก็บบ้านไปก่อนนะครับคนดู นี่ของที่เราได้มาก็เยอะอยู่นะครับคนดูต้นเกม เดี๋ยวผมว่าจะย้ายของแล้ววางกล่องใหญ่ตรงนี้นะครับ มาครับคนดูผมว่าจะระเบิดบ้านตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราก็ทำบักจักรยานขึ้นไปนะ โอเคเราขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนดู เฮ้ยนี่เม็ดเดียวพอ โอเคเดี๋ยวผมต้องรอน้องอีกคนเข้ามาก่อนนะครับ มาแล้วครับคนดูเดี๋ยวผมจะลีดแล้วนะ ลีดตรงหลังคานี่แหละ โอเคแตกแล้วนะครับคนดู นี่บิวอยู่ตรงนี้นะครับคนดูเดี๋ยวเราจะเลดบิวไป โอเคบ้านเขาก็แตกแล้วนะครับคนดู ของก็พอใช้ได้อยู่นะ นี่เหล็ก ตั้งสองพันกว่านะ โอเคเดี๋ยวเราก็กลับกันเลยดีกว่านะครับคนดู มาครับคนดูเหมือนว่าจะมีตัวอยู่ในถ้ำนะครับคนดูมาเดี๋ยวผมจะทิ้งของไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ของก็เยอะอยู่นะนี่ ทิ้งไว้เดี๋ยวเราจะไปลงถ้ำกันต่อนะครับคนดู มาเดี๋ยวเราจะลงเลยนะครับคนดู นี่ร่วงไปหนึ่งนะครับ โอ้โหกระสุนหมด เนี่ยกระสุนมันหมดซะก่อน ก็ซวยเลยครับคนดูกระสุนหมด เฮ้ยคนดูตอนนี้บ้านผมกำลังโดนเลดนะครับนี่ เพิ่งสร้างเองครับคนดูโดนเลดซะแล้วเนี่ย เอาไงต่อวะ น้องก็โดนไปละมันเลดไปถึงจะห้องบิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราอ้อมหลังดีกว่านะครับ โอ้โหจบแล้วคนดูบ้าน บ้านแตก ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็สร้างใหม่ดีกว่านะครับคนดู บ้านแตกจนได้เลย มาเราก็มาสร้างตรงไบโอนะครับคนดูเดี๋ยวสร้างแคมป์ไว้ที่ไบโอนะ นี่ผมเอาลูกโม่ไล่ยิงแล้วตอนนี้โดนจัดเลย ของก็ไม่มีอะไรเลยครับคุณดู มาครับคนดูเราเข้าไป หาของกันต่อนะครับ เนี่ยบ้านก็จนเลยตอนนี้ ไปครับคนดูเดี๋ยวผมเรียกมาแป๊บหนึ่ง มาละ นี่นะครับคนดูเราก็เจอตัวลาด้านหน้าหนึ่งตัว ผมยิงละนี่เม็ดเดียวพอ โอเคได้ลูกซองมาหนึ่งกระบอกนะครับคนดูพอจะต่อยอดได้นะ นี่ด้านหน้ามีอยู่หนึ่งตัวนะครับคุณดู ลูกซองด้วยนะ เดี๋ยวรอรอรอ มาผมชาร์จละ นี่ตัวปิวเลย โอเคได้ลูกซองมาหนึ่งกระบอกนะครับคุณดู ก็สวยเลยวันนี้เรา มาครับคุณดูเหมือน มีตัวจะยิงบอสอยู่นะ ผมกำลังไปละ นี่ครับสองตัวนะครับ ยิงบอสกันอยู่ โอเคล่วงไปหนึ่งนะครับ โอเคหมดนะครับคุณดู ซ้ำหน่อยซ้ำซ้ำ โอเคลูกซองนะครับคุณดู โอเคเดี๋ยวเราก็จะยิงบอสต่อนะครับ โอเคคนดูเราก็ยิงบอสแตกแล้วนะครับ เหมือนว่าบ้านผมจะโดนนะครับคนดูนี่ ไม่ใช่บ้านดิเป็นแคมป์ แคมป์ไบวูนะครับคนดูเหมือนว่าจะโดน โอเคผมกำลังขี่ม้าไปนะครับ นี่นะครับคุณดู โอ้โหม้าผมหารก็หมดพอดี ของบ้านนี้ของก็ไม่ค่อยเยอะนะครับคุณดูผมมาสร้างไว้แบบ รอขึ้นบ้านใหม่นะครับ เขาลงมาแล้ว โอเคเขาล่วงไปนะครับคุณดู โอ้อูซี่มา จบละ โอ้ไม่ตันหรอกคนดู โอเคเราเกิดตรงนี้พอดีเลยครับ อยู่กันสองตัวนะครับ เอ๊ะสามตัวว่ะ ล่วงไปหนึ่งอูซี่ล่วงนะครับคุณดู กระสุนผมหมดพอดี สวยละ โอ้โห ไม่ตานว่า เกือบรวยแล้วครับคนดู พลาดอีกนิดเดียว จบเลยชีวิต มาครับคนดูเราเข้าหาของกันต่อนะครับ โจรจัดด้านหน้ามันมีตัวนะ นี่เม็ดเดียวพอลวง โอเคของมีหน้ากากอยู่นะ พอใช้ได้อยู่ โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะไป เลดบ้านนะครับคุณดู แต่ว่าดันมีตัวมาเลดก่อนหน้านี้นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย มันอยู่กันสองตัวนะครับคุณดู ตอนแรกผมนึกว่ามันอยู่แค่ตัวเดียว ไม่ได้สังเกตแผนที่นะ ดูดิผมยืนเก็บของของเยอะเลยนะครับคุณดู จังหวะนี้ลุ้นละ นี่ล่วงไป ผมนึกว่ามันอยู่แค่ตัวเดียวนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับคุณดู เพราะยังไงน้องก็ตามหลังมาพอดีเลย นี่ครับคุณดูของเยอะเลยนะครับ เก็บแป๊บเดียวกระเป๋าเต็มแล้วนะครับคุณดู แล้วของข้างในอีกนะครับคุณดู เราก็ได้คุณบอลสโกปมาแล้วนะครับคุณดูอยู่ที่น้องเขา มาครับคุณดู ด้านหน้ามันมีตัวนะครับ ผมกำลังจะไปซื้อบัตรฟ้าอยู่เลยนะครับ นี่เขาไม่เห็นผมนะ โอเคล่วงนะครับคุณดู โอเคเราได้ของมาอีกแล้ว นี่เหมือนว่าจะเป็นเจ้าของบ้านนะครับ โอ้โห นี่อย่างไวเลย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ไปซื้อบัตรฟ้าต่อนะครับ โอเคซื้อละแล้วก็กลับบ้านกันนะครับคนดู มาครับคนดูมีตัวมาหน้าบ้านเรานะครับนี่ น่าจะตัวเดิมเลยนะครับเนี่ย ล่วงไปนะครับ โอเคได้ลูกซองมานะครับคนดู เหมือนว่าพวกเขาจะเอาพวกมากดหน้าบ้านเราแล้วนะเนี่ย เอาติดหินแบบนี้ก็โดนเนี่ยครับคนดู นี่โดนไปครับคนดูจำได้เลยตัวนี้แหละที่ถืออูซี่ยิงเราต้นเกมนะครับ ผมกลัวว่าเขาจะมีดักอยู่นะ เดี๋ยวรอเขาชุบมาก่อนนะครับคนดู โอเคเขาชุบขึ้นมาแล้วนะครับคนดู เดี๋ยวผมก็จะลงชาร์จแล้วนะ โอเคล่วงนะครับ โดนขี่ม้ามา ล่วงสองนะครับคนดู โอเคเขาเจ็บเยอะแล้วนะครับคนดูโดนไปผมเม็กหนึ่ง ไม่ล่วง โอเคน้องก็ยิงล่วงแล้วนะครับ ไปแล้วเก็บของกันก่อนนะครับคนดู ของบึ้มบึ้มเลย มาเราเริ่มเติบโตแล้วนะครับคนดู มาครับคนดูเหมือนเขาจะมาวนเวียนหน้าบ้านเราไม่เลิกเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องสั่งสอนซะหน่อยนะ จักรยานก็ปังเลยนะครับคนดู โอเคล่วงนะ นี่มีตัวบนเขาอยู่ด้วยนะครับคนดู คนนี้เป็นปอนนะครับคนดูปอนมืออาชีพ โอเคยิงผมล่วงเลยนะ แต่ผมก็ชุบขึ้นมาใหม่นะ โอเคผมจะถืออูซี่ไปรูดแล้วนะครับคนดู นี่ล่วงแล้วนะครับคนดูตัวปอน โอเคของก็เยอะอยู่นะครับคนดูก็มาตกที่ผมหลายเซตละ ไปแล้วก็เอาของไปเก็บที่บ้านนะครับคนดูเราก็ได้มาเยอะแล้ว นี่นะครับคนดูของเยอะอยู่นะครับคนดู ฟาร์มกันแค่สามคนนะครับ ของเราก็เริ่มเติบโตแล้วนะครับคนดู เหมือนว่าปืนเราจะมีน้อยหน่อยนะ แล้วต้องออกไปหาเพิ่มนะครับคนดู มาเราเข้ามากดบ้านเขาบ้างนะครับคนดูเขามากดบ้านเราเราก็มากดคืนนะ นี่ ตัวนี้เลยจำได้ เอา ออฟเลย เดินกดออฟเลยนะครับคนดู ดูสิเขาโคตรตึกเลยครับคนดู ตัวนี้ก็เคาะมินิมานะเดี๋ยวเราก็กลับไปละ มาครับคนดูด้านนั้นมีตัวนะครับคนดูเขาจะไปเหล่าน้องเรานะ ลูกสองด้วยนะ มาครับคนดูเราก็มากดบ้านเขาให้เต็มที่เลยนะครับคนดูเก็บกดไว้ตั้งแต่ต้นเกมละ เหมือนเขาจะไม่ออกจากบ้านเลยนะครับคนดู เฮ้ย โปรมุดบ้านจบละ มาครับคนดูโปรมันก็ ออกจากเกมไปแล้วนะครับคนดูเราอุดไว้ โชคดีจัดเลยที่มัน ที่มันยังไม่ไม่หลุดไปนะครับคนดู เดี๋ยวเราเข้าไปกดบ้านเขาต่อนะครับคนดู โอเคนะคนดูตัวปอนเขากลับมาออนละอยู่ด้านหน้าผมเลย ดูยิงกว่าจะร่วงนะครับคนดูก็ตึกเลย โอเคร่วงยิงมาร์คเขาด้วยนะครับคนดู โอเคลูกซอง โอเคของเราก็ได้เยอะแล้วนะครับคนดู มาครับคนดูเราก็มากดเขาอีกครั้งนะครับคนดูหลังจากที่เราของไปเก็บที่บ้านนะ ตอนนี้ลูกซองนะ เหมือนว่าเขาไม่มีเซตเล่นแล้วนะครับคนดูเห็นเอาชุดหนังมาเล่นนะ คนเบาอะไรเขาไม่เอาออกมาแล้วนะเหมือนเราจะล่วงหมดแล้ว ต้นเกมจำไว้ดีครับคนดูเขาทำเราไว้เยอะแล้วก็มากดเขาคืนบ้างนะ กลายเป็นคนขี้แค้นเฉยเลย
Hi there, don't shoot.
โอเคนะครับคนดูด้านหน้ามันมีตัวนะครับคนดูมันก็จะถือฟาร์มาสด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปเราหลังก่อนนะครับคนดู นี่ล่วงไป โอเคดีครับคนดูฟาร์มัสด้วยนะ โอเคนะครับคนดูฟาร์มัสก็ตกเขาก็ตามผมมาไม่หยุดเลย โอเคเราก็ไปกดบ้านเขาต่อนะครับคนดู นี่นะครับคนดู เราก็จะ ขึ้นไปบน slope แล้วก็กระโดดม้าไปนะให้ม้ากระโดดไป นี่มีม้าขี้โกงอย่างนี้นะครับคนดู โอเคเขาลูกซองนะ ลูกซองเซตหนัง โอเคแล้วก็มากดบ้านเขาต่อนะครับคนดู ยับเลยครับคนดูบอกเลยเกมนี้ โอเคนะครับคนดูเหมือนเพื่อนก็มาช่วยแล้ว <laughs> damage เขา bug เลยครับคนดูจักรยานต้องยิงให้จักรยานพังนะ มีตัวมาลอยอีกละ โอเคล่วงนะครับคนดู โอเคล่วงนะจักรยานก็พังพอดีเลยนะ มาครับคนดูด้านหน้าตัวปอนนะครับคนดูวิ่งอยู่ โอ้เซตหนังเอง เซตหนังเราก็เก็บนะครับคนดู มาแล้วก็ของมาเก็บที่บ้านนะครับคนดู ของก็เยอะละวันนี้ มาครับคนดูผมก็กำลังจะเตรียมของไปยิงบอสที่เกาะนะ เดี๋ยวเราจะดีดตัวไปที่เกาะนะครับคนดู มาเราก็ยิงบอสกันเลยนะครับคนดู โอ้เข้าอย่างน้อยเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราก็ล่อให้น้องเขายิงนะครับคนดูเหมือนว่าบอสจะแตกแล้ว โอเคบอสแตกแล้วนะครับคนดู เราก็มายิงบอสไบโอต่อนะครับคนดู ระหว่างเรายิงมีตัวมานะครับคนดู นี่ก็รุดผมแป๊บเดียวผมแตกแล้วนะครับคนดูคนเบา เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราก็จะเซตไปใหม่นะครับคนดู นี่นะครับคนดูเหมือนว่าเขาเขายังไม่ไปไหนนะ ไปติดบอสอีก เดี๋ยวเราก็ไปยิงเขาใหม่นะครับคนดูเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ตั้งตัวเลย นี่ล่วงไปนะครับคนดู เป็นไงฟาร์มาส เดี๋ยวเราก็ยิงบอสต่อนะครับคนดู โอเคนะครับคนดูบอสแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอเคเราก็ได้เครื่องกันมาละ เราก็ต้องรีบไปแล้วนะครับคนดู นี่เราก็ได้เครื่องปั่นมาวางละ โอเคเราก็มาฟาร์มบัตรกันต่อนะครับคนดู โอ้โหโปรมาพอดีเลย เชื่อเลยโปรแสงนะครับคนดู เออตามค้างไปหมดเลยนะครับคนดูมัน โคตรน่าเบื่อเลยเกมแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปที่อื่นนะครับคนดูไปฟาร์มที่อื่นดีกว่า ไม่ได้ฟาร์มดีเลยกับโพเนี่ย มันไม่มีฝีมือเล่นนะครับคนดูพวกเนี้ย โอเคเราก็มาฟาร์มที่อ่า ตั้มเบิร์นต่อนะครับคนดู ฮะอีกละโปรเรียบร้อยครับคนดู โอ้โหจบละ โคตรน่าเบื่อเลยครับคนดูโปรแบบเนี้ย